สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่ที่นนทรีกลการนะฮะ วันนี้พี่ทัศน์พาเดินชมเลย คราวที่แล้วผมทำคลิปนะฮะก็คือว่าจักรยานที่แขวนๆอยู่เนี่ย ราคาต่ำหมื่น 7-8 พันนะ ผมใช้คลิปว่าใครอยากได้เสือหมอบราคาไม่เกินหมื่นหรือ 7-8 พันหูมีสมาชิกถามมาเยอะเลย นะฮะว่าโอ้โห ตรงไหนยังไง เดี๋ยวตอนเนี้ย แล้วเขาบอกว่าเขาก็ถามมาว่าเอ๊ะ ไม่มีเจ้าหน้าที่เลยเหรอครับอะไรเงี้ยนี่ฮะเจ้าหน้าที่อยู่นี่แล้วนะฮะนี่ นะกว่าจะให้แกมาถ่ายด้วยได้นะต้องโหต้องอ้อนวอน <laughs> พี่ทัศน์นะฮะว่าพี่ทัศน์แกอยากอยู่เบื้องหลังเนาะ
ครับก็
วันนี้ต้องขออนุญาต
ดูตรงนี้ก็ได้ครับ เพราะมันชุดเกียร์จะมองจากตรงนี้
อ๋อพี่ทัศน์ประเมินราคาได้
ได้
โอเคงั้นแทบไม่ต้องเปิดเบอร์ชัวร์เลยหลายคนบอกว่าเอาราคาเอาราคาจะเอาราคาไปไหนรถเป็นร้อยคันเอาราคาก็2 วันน่ะ <laughs> เอาเป็นว่าตอนนี้เอาราคาที่พี่ทัศน์เห็นว่าเอางี้ดีกว่า
ที่แบบเขาจัดเท่านั้นอยู่นะก็
เอาเป็นแบบว่าพี่ทัศน์ราคาลดแล้ว
ลดแล้วอันนี้มัน
ราคามันลดประมาณ 15% เนาะ
ครับ
ลดแล้วประมาณสัก 7-8 พันพอไหวไหม ให้พี่ทัศน์พาไปดู เพราะพี่ทัศน์อยู่ที่นี่พี่ทัศน์จะรู้ว่าคันไหนอันนี้ดูเลยดีกว่าว่าคันไหนที่ประมาณสัก 7-8 พัน
ก็อย่างใจแอนอย่างเงี้ยอย่างใจแอนที่มาห้อยอยู่ตรงเนี้ย
เอาใจสมาชิก ตรงเนี้ย
ชุดขับมันก็น้อยไงแล้วทีนี้เขาก็มาโปรโมชั่น
ฮะ ประมาณ 7-8 พันเนาะ
ครับ
เอาราคาประมาณนี้แล้วกัน
อย่างอันนี้ ก็
ได้ไหมคันนี้
ได้ครับเดี๋ยวดูให้
เดี๋ยวพี่ทัศน์พาดูเลยเนี่ยผมพาไล่ดูเลยแขวนๆเนี่ยคือแต่ก่อนผมดูราคาไม่ได้นะ
ก็
เดี๋ยวพี่ทัศน์เปิดให้ดูเลย เอาแบบว่าลดประมาณแล้ว
นี่อย่างนี้916
อันนี้คือ ราคาเริ่มต้นเนี่ย10,000ราคาจริงๆลดอีก
ครับ 10,000
15%
ลด มันลด 15% แล้วทีนี้เขาเอามาจัดอันนั้นมันเหลืออยู่แค่
จัด
8,000
8,000 เอง
ครับ 8,000 ก็นี้
นี่นะฮะ คันนี้นะ
ครับ
โอ้ 8,000 ชุดขับเป็นอะไรฮะ
โซล่า
โซล่าโอ้โซล่าก็ ลองจากคาลิดแล้วก็โซล่าสูงกว่าคาลิดว่างั้นไม่ใช่ลองจากคาลิด
ครับ
เนาะโอ้โหนี่ใจแอนแบรนด์ไต้หวันนะ ใจแอนนี่มีตัวแทนในไทยด้วยนะ
ก็อย่างเงี้ยก็เหลือ
นะฮะ
7,500
อันนี้เหลือ 7,500 โอ้ไม่ต้องบอกเลยไซส์
ครับ
S นะฮะ 7,500 โอ้
7,500ยังลดได้อีก 15% นะ
ยังลดได้อีกโอ้ชี้ช่องทุกอย่างชี้ 7,500 ก็ถูกนะยังบอกลดได้อีกโอ้โหคุณมาต่อแล้วกันนะผมไม่รู้จะพูดยังไงนะใจแอนกันเนี่ย นี่ คันนี้เท่าไหร่ฮะเนี่ยประมาณ
7,500
7,500 เหมือนกัน
ครับ
ชุดขับเป็นอะไรไม่รู้เนี่ยดูเราดูผ่านๆแล้วกันนะไซส์ S ใครอยากได้จักรยานแบรนด์ดังๆแล้วก็คุณภาพดีๆเนี่ยได้มาตรฐานนะล้อแบริ่งนะ
ครับ
เนี่ย
ล้อ
หมุนเนี่ย
ลูกปืนธรรมดา
ล้อลูกปืน โอ้ยแต่ของเขาเหมือนมันลื่นเหมือนล้อแบริ่งเลยนะดุมหรืออะไรเงี้ย
จะเป็น
เป็นอลูนะ
อลู
ล้อเป็นอลูหมดเลยนะ
ครับ
เบาๆ 7,500 นะฮะ
ครับ
ชุดขับก็ประมาณคาริดโซล่า
ได้ครับมันก็อยู่ประมาณ8เกียร์อะไรเงี้ย
ประมาณนี้เนาะ คือต้องบอกก่อนว่ารถที่แขวนอยู่เนี่ยถ้าคันไหนยางแบน เช็คยางในให้
ครับ
นะเนี่ยเห็นอันนี้เขาไม่ได้เติมลมยางไว้
ไม่ได้เติมลม
คือถ้าเกิดยางแตกเขาเปลี่ยนให้
เปลี่ยนให้
คือไม่ใช่ว่าขายตามสภาพนี้นะ
ครับ
อันนี้แม็กซิสเลยนะเนี่ย โอ้โหเนี่ย ยางเสือหมอบเส้นหนึ่ง300 กว่าบาทนะ
ครับ
เนี่ยคือ
เปลี่ยน
ทุกอย่างพร้อมใช้ แล้วก็ยางในถ้ารั่วเปลี่ยนให้
ครับ
ยางในผมเคยไปเปลี่ยนนะเส้นหนึ่งก็200 กว่าบาทเลย <laughs> ไม่ใช่ถูก เพราะว่ามันเป็นยางพิเศษเนาะ
ครับ
ยางเล็กขอบเล็ก อันนี้ก็ใจแอน
ใจแอน
โหนี่ใจแอนนี่
แท้ล้วนๆ
โหใจแอนล้วนๆเลยอันนี้ก็เท่าไหร่ฮะ 7,500
ตัวนี้ 7,500เป็นชุดเกียร์ที่แบบ
7,500
ไม่ได้ซ่อนสายถ้าอย่างเงี้ย
ไม่ได้ซ่อนสาย
8,000
อันนี้ 8,000 นะอันนี้คาลิดเนาะ
ครับ
ล้อไม่ต้องเป็นห่วงเลยเนี่ยล้อใหม่มากยางสลีดนะยางทางเรียบด้วย โอ้โห นะแล้วก็อันนี้ ใจแอนทั้งนั้นเลย มีอะไรป่ะแหมเห็นมองทางนี้ผมกลัวจะเตะอะไรป่ะ <laughs> อ่ะ อันนี้ก็ใจแอนนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นแบรนด์ใจแอน
ใจแอนครับ
สำหรับแฟนใจแอนเลย ใจแอนขอบอกก่อนนะถ้าคุณไป search ดูนะคุณจะเจอว่าเป็นแบรนด์ไต้หวัน
ใช่
เป็นแบรนด์เขาเรียกว่าแบรนด์อันดับหนึ่งของไต้หวันเลย
ครับ
ใจแอนนะเป็นรถไต้หวัน
ส่วนใหญ่ก็ผลิตที่
ฮะ
ไชน่าไต้หวันนะครับ
ไต้หวัน เนี่ยเป็นโรงงานผลิตจักรยานที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะก็คือทุกแบรนด์น่ะมาตั้งโรงงานที่ไต้หวันทั้งนั้นเดี๋ยวนี้ ไม่ว่าจะเป็นยุโรปอเมริกาเรื่อยอย่างเงี้ยเนาะ
ใช้แรงงาน
แล้วก็ Giant จะเป็นแบรนด์ที่ไต้หวันเลย
ครับ
แล้วก็ไปออกสู่ตลาดโลกนะฮะเป็นโรงงานที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลย ผลิตจักรยานให้แบรนด์อื่นด้วย
แบรนด์หนึ่งตัว
แล้วก็เขาก็ทำแบรนด์ของเขาออกมาแล้วก็ ไปขายที่ยุโรปแล้วก็หลายทีมเอาไปใช้นะ หลายทีมดังๆนะฮะผมเคยเปิดตูเดอฟองนะหรือว่ารายการปั่นจักรยานทั่วโลกเนี่ย Giant ทั้งนั้นเลยนะ
ใจแอนหมดเลย
เนาะ ต่อไปก็คงมี คนอะไรนะคู่แข่งตั้งเป็นยี่ห้อโนบิตะ มาแข่งโนบิตะชิซุกะใช่ไหม <laughs> นะเป็นโดเรมอนไปแล้ว อ่ะคันนี้ไซส์ M คันนี้ก็ 7,000 ถึง 8,000 บาท
อันนี้8,000 บาท
8,000 บาทโอ้โห นี่บอกราคาไปเนี่ยไม่อดข้าวนะฮะ
ไม่หมดครับ
ไม่อดนะ
ไปขนเอาไปให้หมดเลยครับ
นะไม่อดข้าวอดน้ำนะไม่ใช่บอกราคาไปนี่คุณต้องอดข้าวเอามาเติมเลย <laughs> นะพี่ทัศน์นะ เนี่ย Giant โอ้โหสวยๆงั้นเลยเนาะ คันนี้ก็ 7,000 8,000 บาท
อันนี้7,500
เอาเป็นว่า ราคาประมาณ 7,000 ถึง 8,000 น่ะคุณมาต่อแล้วกัน
ราคาไม่แพง ครับ
นะเผลอๆบางคันได้ 6,000 น่ะโอ๊ย <laughs> ผมเผลอพูดไป <laughs> นะ
ต่อได้ครับก็
ต่อรองได้จริงๆผมว่านะถ้าคุณจะต่อนะ
แต่ก็ ต่อแล้วก็ต้องไปตามสภาพอะไรเงี้ย
ถ้าคุณจะต่อนะคุณไม่ต้องต่อแต่คุณขออุปกรณ์เขาดีกว่า เนาะตรงไหนมีปัญหาให้เขาทำให้ดีกว่าเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เพราะคุณรู้ไหมว่าสายเบรกเส้นหนึ่งอ่ะ 300-400 แล้วของเสือหมอบอ่ะ เนาะมันไม่ใช่ถูกๆอุปกรณ์บางอย่างเนาะมากกว่ารถอีกเนาะเปลี่ยนเบาะ
ซื้อปีกก็แพงซื้อจำนวนก็ถูก
ใช่ใช่ ซื้อจำนวนก็ถูกนะ นี่ก็ Giant นะฮะ นี่นะฮะ Giant โอ้โหเนี่ยก็คือ 7-8,000 บาทนะฮะถูกมาก
ครับ เริ่มต้นราคาถูกๆ
คุณได้เสือหมอบไปปั่นแล้วอ่ะ
แบบคนงบน้อยครับ
เนาะ
แบบไม่สม
เอาใจคนงบน้อยนะฮะคือ ต้องเข้าใจนะจักรยานประเภทเนี่ยมันเป็นจักรยานที่ราคาสูงเนาะ
ครับ
มันเป็นจักรยานแบรนด์แล้วก็จักรยานของคนที่ออกกำลังกาย
เมื่อก่อนแพงแต่นี้เริ่ม
ส่วนประกอบแพงแล้วก็ที่มันแพงอีกอย่างหนึ่งคือเกียร์เนี่ยมันจะไม่เหมือนเกียร์อื่นนะคือมันตบตรงเนี้ยแล้วก็ shifter อยู่นี้ก็คือว่ามันเป็นเกียร์พิเศษ
ครับ
ไม่เหมือนรถคันอื่นที่รถพับเกียร์บิดตุ๊กก็สับอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้เกียร์จะอยู่ตรงนี้เลยเฉพาะชุดเกียร์พวกเนี้ย
เกียร์
มันก็ 5-6 พันแล้วเนาะ
ครับ
จริงๆแล้วนะ และ Giant เป็นแบรนด์ที่สำหรับคนเริ่มต้นจริงๆนะสามารถมีเบรกตรงนี้ด้วยเนาะ
ถ้ามีเบรกตรงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นรถในเมือง
เป็นรถเลยนะ
รถขี่ในเมืองครับ
ขี่ในเมือง
ครับ
สำหรับคนที่จับตรงนี้เนาะ
ใช่ครับ
เนาะ นี่ Merida ด้วยไหมเนี่ย มีอยู่คันหนึ่ง Merida ที่รถไต้หวันนะฮะแบรนด์ดังอีกแบรนด์หนึ่งของไต้หวัน อันนี้ก็ 7,000 ถึง 8,000 บาทป่ะ
ประมาณนี้ครับเพราะว่า
ประมาณนี้นะ
เกียร์น้อย
ฮะ
ใช่ครับได้ครับ
ได้นะโอ้โหแฟนๆ Merida ในประเทศไทยเยอะเหมือนกันนะฮะ นี่นะเพราะว่าชอบกินน้ำเขียวกัน <laughs> มิลินดาไม่ใช่คนละเรื่องนะเมอริด้าก็เมอริด้านะฮะ นะบางคนเอาไปเป็นสามเหลี่ยมเมอริด้าอันนั้นมันเมอร์มิวด้านะฮะสามเหลี่ยมเมอร์มิวด้าไม่ใช่เมอริด้านะฮะ แล้วก็น้ำหวานนี่ก็มิลินด้านะไม่ใช่เมอริด้านะคนละเรื่องนะ ใจแอนคันนี้ฮะไปหลบอยู่ข้างหลัง ได้ไหมคันนี้ได้ด้วย
ได้ครับ
นะกลัวว่าคันนี้จะไม่ได้ เพราะว่าไปหลบอยู่ข้างหลังคันนี้สวยเนาะ โอ้โหสภาพดีๆนะฮะ สภาพทุกอย่างเดี๋ยวพี่ทัศน์จัดให้คือพร้อมใช้ ทุกอย่าง
พร้อมใช้ทุกอย่าง เติมลมก็ใช้ได้แล้วครับ
นะแล้วก็เดี๋ยวพี่ทัศน์จะ set up พวกชุดขับให้มันแม่น ก็คือเข้าเป๊ะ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 เลย
ใช่
คุณมาลองขี่ก่อนเลยแล้วคุณเอาไปขี่คุณลองขี่ตรงเนี้ยคุณติดขัดตรงไหนคุณก็บอกเลย นะขออีกนิดนึงมันไม่ลงล็อก ขออีกนิดนึงเดี๋ยวพี่ทัศน์ปรับให้ นะแต่ ขอเปลี่ยนเลยไม่เอา <laughs> นะโซ่
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีอะไรมันจะเป็นพวกสลิง ปอกสลิงมัน หลวมหน่อยนึงอะไรเงี้ยแบบมันย่นได้ก็ปรับแต่งนิดหน่อยได้ก็ใช้งานได้
ฮะ ฮะ โซ่นี้เดี๋ยวขัดให้อะไรให้
โซ่ก็ขัดให้ได้นิดหน่อย
นะ ได้นะแต่จริงๆโซ่ของเขาเป็นสเตนเลสเลยเนาะเป็นอลูมิเนียมหรือเป็นไม่ค่อยมีปัญหาเนาะ
เหล็กชุบ ครับ
รถเขาผมเห็นโซ่เขาไม่ค่อยมีปัญหาส่วนใหญ่รถจีนนะโซ่เป็นสนิม
โซ่เป็น
โซ่ของเขาเนี่ยคือมันจะดำเฉยๆแต่ว่าตอนขัดแล้วมันก็จะไม่มีปัญหาอะไร
ครับ
ไม่ค่อยขึ้นสนิมหรอก เนาะแล้วพี่ทัศน์เนี่ยเป็นตัวตึงเลยนะสมัยก่อนไปเลือกรถเองเลย
เลือกรถเอง
ไปเลือกรถเองที่ญี่ปุ่นเลย
ครับ
ไปอยู่ที่ญี่ปุ่นมานาน ใช่ไหม
อยู่
ปีนึงอยู่กี่เดือนเนี่ย
ปีหนึ่งก็อยู่6 เดือน
นี่พูดภาษาญี่ปุ่นได้เลยป่ะ
พูดไม่ได้ครับ
พูดไม่ได้นะก็คือว่า รถที่อยู่ที่นี่ทุกหลายๆคันเนี่ยทุกคันแทบทุกคันเนี่ยผ่านมือพี่ทัศน์มาหมดเลย พี่ทัศน์จะไปเลือกที่ญี่ปุ่นแล้วก็จับมาเลย
เลย
ขึ้นมาเลยแต่ตอนนี้
พักหลังๆนี้ไม่ได้ขึ้นแล้วครับ
ไม่ได้ขึ้นก็ให้
มี เพื่อนอยู่ฝั่งนู้นกับ
dealer อยู่ที่นู่นให้เขาดูแลให้แต่ว่าพี่ก่อนจะมาถึงเมืองไทยพี่ทัศน์จะเช็คก่อนเนี่ย
ดูแลให้ เช็คก่อน
ไอ้ภาพที่ถ่ายมาเนี่ยเราไม่ได้มาถ่ายที่นี่นะ ไอ้ภาพที่ถ่ายมาเนี่ยเราไม่ได้มาถ่ายที่เมืองไทยเนาะ
กับไปญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเขาถ่ายมาให้
กับ
และพี่ทัศน์ก็เช็คก่อนอย่างนี้ปุ๊บเช็ครถแล้วก็มาถึงนี่ก็ตรวจสภาพว่าตรงไหม
กับ
อย่างนี้ใช่ไหมฮะเนี่ยทุกคันเนี่ยอย่างเงี้ย
ใช่
อันเนี้ยที่เห็นอยู่เนี่ย เป็นประเทศญี่ปุ่นนะฮะเนี่ย พื้นเนี้ย บ้านเขามีพื้นปูนอย่างนี้เนี่ย
มีครับมี
มีนะ เนี่ยเห็นไหมเป็นรถที่โกดังญี่ปุ่นจริงๆนะเนี่ยโกดังญี่ปุ่นจริงๆนะเนี่ยมีภาษาญี่ปุ่นบ้างไหมเนี่ย
อันนี้ มีครับ
ไหนตรงไหนที่มีภาษาญี่ปุ่นกำกับไหมสักนิดนึง เนี่ยจะให้ดูนะเนี่ยเมื่อกี้เห็นแล้วหน่อยนึง
อันนี้พวกของประมูลเขาประมูลมา
ของประมูลมาอันนี้ไม่ใช่
พวกอะไหล่รถยนต์
โกดังที่นี่นะผมบอกให้ตรงๆนะเป็นโกดังญี่ปุ่นนะ นี่นะฮะ เนี่ยเขาประมูลมานะพาเลทเหมือนบ้านเราแหละ
อืม
นี่นะฮะ ก็คืออันนี้เป็นภาพจากญี่ปุ่นนี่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 ลังนี่ลังนี่ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยนี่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 
อันนี้เป็นลังเกียร์
นี่ นี่เห็นไหมนี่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  เห็นไหม
ครับ
ตัวเล็กนิดเดียว อันนี้มัน Angry Bird <laughs> นะก็คือว่าหลายๆอย่าง คือมาจากญี่ปุ่นแล้วก็ถ่ายมาให้จากญี่ปุ่นเลยคือก่อนรถจะมาที่นี่เขาจะถ่ายให้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
หมายถึงว่าเขาทำโกดังรถยนต์ด้วยอะไรนะนี่อันนี้ภาษานี่ภาษาอังกฤษเนี่ย หลังภาษาอังกฤษนะฮะ นี่นะฮะก็คืออันนี้ของของเขานะ
ของพวกนี้พวกเขาประมูลมาพวกล้อ
แล้วเขาก็จะจัดส่งเนาะ
จัดส่ง
ก็จะมีจักรยานของเราด้วยแต่ว่าเขาจะส่งรูปมาให้ดูก่อนแล้วพี่ทัศน์จะเป็นคนเลือก
ครับ
ว่าคันนี้เอามันคันนี้ไม่เอา เอางั้นเลย
ใช่
จะเฮ้ยคันนี้ไม่ไหววะคันนี้สภาพไม่ดีคันนี้เอาคันนี้ไม่เอาอย่างนี้เนาะ
ใช่
คือเลือกจากตรงนี้ก่อน
ใช่
นี่ชัดเจนนี่เห็นไหมฮะญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
นะ
ฝากระโปรงหน้า
นี่รถของเขาด้วยเนี่ย รถยี่ห้ออะไรเนี่ยรถญี่ปุ่นนะเนี่ย นะ
มาด้า
มาสด้านะรุ่นเราไม่มีนะในไทยไม่มีนะรุ่นนี้
มีครับ
มีป่ะ
มีครับ
นะฮะก็คือ อย่างตามนี้เลยนะฮะถ้าใครสนใจเนาะจะได้คุณภาพดีๆแล้วก็สามารถคุยกับพี่ทัศน์ได้เนาะปรึกษาพี่ทัศน์ได้
ครับ
เรื่องเกี่ยวกับรถจักรยานเนาะตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นอยากจะให้ส่งน็อตไปตัวหนึ่งไปเชียงใหม่ได้ไหมเนี่ยเพราะขาดน็อตเบอร์นี้ <laughs>
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าหน้าตาเป็นไง <laughs> ที่ต้องการ
ต้องเทียบดู
<laughs> ต้องเทียบ
ใช่ไหมอาจจะส่งตัวอย่างมาหรืออะไรอย่างนี้หรือก็อาจจะมาดูที่นี่ เนาะบางทีน็อตหายากนะพวกรถพวกเนี้ย
ซื้อร้านใกล้บ้านง่ายไหม
นะ <laughs> ก็โอเคนะฮะเดี๋ยวไปติดตามคลิปต่อไปนะฮะขอบคุณพี่ทัศน์ด้วยนะเนี่ยพาชมรถ
<laughs> ครับ
ราคาไม่ถึง 17,000 ถึง 8,000 บาท
ครับ
สำหรับคนงบน้อยและขอวงเล็บว่าต่อรองได้อีก
ครับ
นะต่อมาแล้วจะลองหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะ ทำเป็นมวยเลยนะฮะมีต่อมีรองนะโอเคครับ